โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการแคปหน้าจอนะครับจากปุ่มคีย์บอร์ดนะครับใน พี ซี หรือในโน้ตบุ๊กนะครับโอเคครับเวลาเราจะแคปหน้าจอนะครับสมมุติว่าผมอยากแคปหน้าจอหน้าเดสก์ท็อปนะครับแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตปุ่มนี้ครับ พี อาร์ ที เอส ซี นะครับตัวนี้ย่อมาจาก print screen นะครับอยู่ใกล้กับ เอฟ สิบสอง อันนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ในคีย์บอร์ดมันมันคล้ายกันไหมนะครับก็ถ้าไม่คล้ายก็ให้หาคำว่า พี อาร์ ที เอส ซี ตัวนี้นะครับให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับผม ปั๊บอ่ะผมกดแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเวลาเราจะแคปหน้าจอส่งไปทาง Messenger ส่งไปทางอะไรเราก็สามารถทำได้นะครับอย่างเช่นผมจะส่งไป ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ นี่ กลุ่ม ไลน์ นะครับผมก็จะวางตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับเมื่อกี้เรากดแคปแล้วนะครับให้เรากด Ctrl V นะครับผม ปั๊บอ่าสังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้รูปภาพนะครับที่เราทำการแคปหน้าจอนะครับ มันจะถูกวางในช่องของของ ไลน์ นะครับเพื่อที่ทำการส่ง นะก็กด Enter ไปมันก็จะส่งไปหาคนที่ ที่เราต้องการส่งไปนะครับโอเคอีกวิธีหนึ่งสมมติว่าผมจะแคปหน้าจอ ไลน์ ตรงนี้เลยนะครับอ่ะผมจะกด ปุ่มเดิมครับกดปุ่ม print screen เหมือนเดิมนะครับ print screen หนึ่งครั้ง ปึ๊บโอเคผมจะส่งในช่องนี้แหละครับก็กด Ctrl V โอเคครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะ ถูกแคปนะครับสาสามารถเอาไปใช้งานอะไรก็ได้นะครับ หรือ นะครับ เราจะเอามาแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้นะครับให้เรา เปิดโปรแกรมนี้นะครับ Paint โปรแกรม Paint เนาะ P A I N Paint โอเค นี่ครับโปรแกรม Paint หลังจากนั้นก็กด Ctrl V ถ้าไม่กด Ctrl V นะครับเราก็กดคำว่านี่ครับตัวนี้ ก็ได้นะฮะ ปึ๊บเห็นไหมครับแล้วก็สามารถมา แก้ไขเขียนเพิ่มเติมได้นะครับใน ในนี้ นะครับโอเคนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นการแคปหน้าจอจากปุ่ม print screen ในคีย์บอร์ดนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า และก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ